รองเจ้าสำนักหกวิถีสวรรค์ในตอนนี้นั้นก็ได้นั่งอยู่ในห้องโถงคนเดียวเพื่อที่จะวางแผนการของเขาในการดำเนินเรื่องต่อไปแต่ในระหว่างนั้นที่กำลังครุ่นคิดอยู่คนเดียวอยู่นั้นลูกสาวของเขาแม่นางโย่เอ๋อของนางก็ได้เดินเข้ามารายงานกับตัวของรองเจ้าสำนักวังหกวิถีว่าในตอนนี้นั้นตระกูลจงหวู่ได้ถูกกำจัดเสียแล้วแต่มีเพียงแค่เจ้าสำนักจงหวู่เท่านั้นที่รอดและก็ได้มีผู้อาวุโสตวนพร้อมกับคนของพวกเราก็ได้ตายไปจากเรื่องพวกนี้และการที่ตัวของนางได้มารายงานมันก็ทำให้พ่อของนางมีอารมณ์โมโหขึ้นของเขาจึงได้คิดที่จะล้างแค้นได้ถามกับลูกสาวตัวเองไปว่าคนที่ใกล้ชิดกับพระเอกของเราหรือว่าทันยุนนั้นเป็นใครใกล้ชิดมากที่สุดในตอนนี้ซึ่งมันก็คือจักรพรรดิถังเพราะว่าในตอนนี้นั้นจักรพรรดิถังสามารถพิชิตราชวงศ์หนานกงอยู่ได้และก็เป็นเพ่อฝีมือพระเอกของเราที่หนุนอยู่เบื้องหลังจึงทำให้ตัวของเขาได้ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยว่าส่งลูกสาวของเขานั้นไปจัดการกับจักรพรรดิถังผู้นี้และส่งตัวของจักรพรรดิถังนั้นหาผู้อาวุโสตวนและพรรคพวกของพวกเราที่ได้เสียชีวิตไปกับการล่มสลายตระกูลจงหวู่จากนั้นตัวของลูกสาวก็ได้รับคำสั่งและได้เดินทางออกไปในฝั่งพระเอกของเรานั้นดูเหมือนว่าองครักษ์ของเขาก็ได้มารายงานเช่นกันตัวของเขาได้กล่าวว่าองครักษ์นักฆ่าของพวกเราได้รับสายมาเช่นกันว่าตระกูลจงหวู่นั้นได้ล่มสลายเป็นที่เรียบร้อยเมื่อพระเอกของเรารับข่าวสารเป็นที่เรียบร้อยก็ได้บอกกลับไปว่าในตอนนี้นั้นให้จักรพรรดิถังระวังตัวกับคนของวังหกวิถีเอาไว้เอกของเราพูดไม่ทันขาดคำในตอนนี้นั้นตัวของแม่นางอยู่นางได้นำคนของวังหกวิถีมาหาจักรพรรดิถังเป็นที่เรียบร้อยตัวของจักรพรรดิถังไม่ได้เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยเพราะในใจคิดอยู่แล้วว่าคนของวังหกวิถีจะต้องมาหาพวกเขาอย่างแน่นอนในตอนนี้นั้นตัวของนางมาถึงจักรพรรดิถังได้ทำการวางแผนไว้ก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยมันจึงทำให้ตัวของเขาได้นั่งใจเย็นและได้กล่าวกับแม่นางลูกสาวของวังหกวิถีอย่างใจเย็นจากนั้นตัวของเขาก็ได้หายไปและปรากฏไว้เพียงค่ายกลที่เอาไว้ควบคุมแม่นางโยแต่ดูเหมือนว่าค่ายกลระดับ2ไม่สามารถที่จะกักขังนางได้เพราะตัวของนางนั้นได้มียันวิเศษเช่นกันเป็นอาวุธวิเศษจึงสามารถพาตัวของพวกนางและคนของนางได้หลบหลีกออกมาจากค่ายกลระดับ2ตอนนี้นั้นตัวของนางก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับผู้คนของนางไม่รอช้านางได้ออกคำสั่งคนของนางนั้นได้จัดการจักรพรรดิถังผู้นี้อย่างรวดเร็วโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรก่อนจะได้ลงมือก็ได้อวดไปว่าค่ายกลแค่ระดับ2นั้นสามารถกักขังพวกข้าได้อย่างไรกันเหมือนว่าฝีมือตัวของนางนั้นก็แข็งแกร่งมากไม่ใช่น้อยสมกับที่นางเป็นลูกของรองเจ้าสำนักจริงๆการโจมตีของนางแต่ละรอบสามารถจัดการกับคนของจักรพรรดิถังได้ทีละ 3 4 5 คนในคราวเดียวตอนนี้นางได้เคลื่อนหน้ามาหาจักรพรรดิถังเป็นที่เรียบร้อยองครักษ์ที่ดูแลจักรพรรดิถังต้องจัดการกับคนของนางไม่ตัวของจักรพรรดิถังนั้นจะต้องรับมือกับนางคนเดียวการต่อสู้นั้นหากจะยืดเยื้อไปเรื่อยๆก็เกรงว่าจักรพรรดิถังจะต้องพ่ายแพ้ต่อตัวของนางเป็นอย่างแน่นอนเพราะวิชาการต่อสู้ของนางนั้นทั้งรวดเร็วและแข็งแกร่งจักรพรรดิถังนั้นทำได้เพียงตั้งรับเพียงเท่านั้นหากการต่อสู้ในครั้งนี้พลาดพลั้งขึ้นมาเพียงเล็กน้อยมันก็จะทำให้จักรพรรดิถังผู้นี้นั้นจะต้องดับสิ้นเช่นตระกูลจงหวู่อย่างแน่นอนในตอนนี้นั้นนางก็เริ่มเอาจริงนางได้ทำการงัดพลังอย่างแท้จริงออกมาพร้อมกับฟาดฟันกระบี่มาหาจักรพรรดิถังแต่ดูเหมือนว่าคนของจักรพรรดิถังหรือว่าองครักษ์นั้นได้เข้ามารับการโจมตีนี้เอาไว้และตัวของเขาได้บอกกับจักรพรรดิถังให้รีบหนีออกจากในที่แห่งนี้นี่คือหนทางที่ดีที่สุดการเลือกทำเช่นนี้นั้นมันก็เป็นวิธีเดียวเท่านั้นเพื่อได้ผลลัพธ์ดีขึ้นมา จักรพรรดิถังมาเสียชีวิตในคราวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเอกของเราวางแผนมาหรือว่าช่วยหนุนหลังมานั้นมันก็จะไร้ประโยชน์ในการที่จะขัดขวางแม่นางอยู่เอาไว้มันก็เป็นเรื่องยากมากเพราะในการโจมตีเดียวนางก็สามารถทะลวงเข้ามาได้ตอนนี้นางได้สั่งแยกคนของนางให้ไล่ตามจักรพรรดิถังไปส่วนตัวของนางจะเป็นคนรับมือกับองครักษ์คนนี้เองแต่ไม่ว่าอย่างไรการต่อสู้ในครั้งนี้องครักษ์ก็ไม่สามารถรับการโจมตีของนางได้เพราะเนื่องด้วยความแข็งแกร่งของนางและสมบัติวิเศษของนางนั้นมีมากมายฝั่งจักรพรรดิถังในตอนนี้ก็ได้มาถึงค่ายกลเคลื่อนย้ายไปที่เรียบร้อยตัวของเขาไม่รอช้ารีบเปิดใช้ค่ายกลอย่างรวดเร็วพร้อมกับใช้พลังของตัวเองในการกระตุ้นเคลื่อนย้ายค่ายกลเพื่อที่จะรีบหนีออกจากในที่แห่งนี้อย่างรวดเร็วเมื่อคนของแม่นางอยู่มาถึงแล้วไม่สามารถที่จะลุกล้ำเข้าไปในเขตแดนของค่ายกลเคลื่อนย้ายได้ค่ายกลเคลื่อนย้ายได้เปิดใช้งานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยได้ผลักคนของนางออกมาตัวของนางเมื่อมาถึงก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนอกจากจะเสียใจในครั้งนี้ที่ไม่สามารถทำการสำเร็จของแม่นางกงอยู่ในตอนนี้นั้นตัวของเขาก็เดินได้มายังสำนักของผู้เฒ่าหัวเมื่อเดินมาถึงแล้วผู้เฒ่าหัวท่านนี้ก็ได้ออกมาปรากฏตัวตัวของเขานั้นได้ยื่นข้อเสนอกับผู้เฒ่าหัวท่านนี้ว่าหากท่านจะสามารถจัดการกับสำนักพระเอกของเราหรือว่าสำนักศักดิ์สิทธิ์ฮ่องฝูได้ตำแหน่งของท่านในวังหกวิถีก็จะเคลื่อนขึ้นอีกตำแหน่งหนึ่งเช่นกันการยื่นข้อเสนอเช่นนี้มันทำให้ผู้เฒ่าหัวท่านนี้สนใจมากกันเลยทีเดียวแม้ตัวของเขาแรกๆจะปฏิเสธการมาถึงของพ่อของแม่นางหนานกงอาจจะไม่ยุ่งเกี่ยวและไม่ช่วยเหลือของเขาเพราะว่ามันเป็นการยืมมือและให้ตัวของเขานั้นได้ผลประโยชน์แต่พูดไปพูดมาเกลี้ยกล่อมของพ่อของแม่นางหนานกงมันก็ได้ผลมันทำให้ตัวของชายชราท่านนี้ตัดสินใจที่จะร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้และฝั่งของจักรพรรดิถังนั้นในตอนนี้นั้นก็ได้มาถึงวังของพระเอกของเราเป็นที่เรียบร้อยเมื่อการมาถึงของเขารายงานให้กับพระเอกของเราทราบว่าเคล็ดวิชาหรือว่าค่ายกลที่พระเอกของเรานั้นให้ไปใช้ก่อนหน้านี้มันไม่มีผลเลยแม้แต่น้อยเพื่อตัวของพ่อคนของวังหงวิถีนั้นก็ได้มีเคล็ดวิชาที่สามารถหนีมาจากค่ายกลได้และพระเอกของเราก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าแผนการต่อไปของวังหงวิถีก็คือพระราชวังหนานกงอย่างแน่นอนมันก็เป็นอาณาเขตที่พระเอกของเรานั้นเพิ่งยึดครองมาได้จักรพรรดิถังตรงเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บมาพอสมควรพระเอกของเราก็ได้ให้ตัวจักรพรรดิถังเข้าไปพักฟื้นร่างกายอยู่ภายในเจดีย์ของเขาก่อนตัวท่านทูตทัวปาในตอนนี้นั้นก็ได้มาเข้าเฝ้ารองเจ้าสำนักวังหงวิถีตัวของทัวปาในตอนนี้นั้นได้บอกไปว่าข้าไม่ต้องการที่จะเป็นคนของวังหงวิถีข้าขอลาออกแต่จะขอเป็นแค่อาสาสมัครเพียงเท่านั้นมีส่วนร่วมเพียงเล็กน้อยแต่การที่เขาได้กล่าวไปเช่นนั้นมันทำให้ตัวของรองเจ้าสำนักวังหงวิถีโมโหเป็นอย่างมากและอยากจะฆ่าเขาในทันทีแต่ตัวของเขานั้นได้บอกไปว่าท่านจะฆ่าผู้มีพระคุณได้อย่างไรข้าตั้งใจรวบรวมกำลังพลไปสนับสนุนพระเอกของเราจะทำให้ตัวของเจ้านั้นมีแต่ปัญหาเข้ามามากมายก่อนที่ตัวเขาจะได้จากไปก็ได้มอบจิตวิญญาณของเขากับรองเจ้าสำนักเพื่อที่จะได้ควบคุมตัวของเขาก็เปรียบเสมือนว่ามอบชีวิตหากวันใดรองเจ้าสำนักอาจจะฆ่าเขาก็สามารถฆ่าได้ทันทีองครักษ์พระเอกก็ได้มารายงานในทันทีว่าพ่อของแม่นางหนานกงนั้นได้นำกำลังพลเข้ามาสู่ตีนเขาเป็นที่เรียบร้อยพระเอกของเราพร้อมผู้คนของเขาก็ได้ออกมาจากเจดีย์และได้บอกว่าทุกคนนั้นเราจะต้องรวบรวมกำลังและทำสงครามในครั้งนี้จากนั้นไม่ทันใด กองกำลังทั้งสองก็ได้มาประจันหน้ากันเป็นที่เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของพ่อของแม่นางหนานกงโดยมีผู้อาวุโสหัวเป็นผู้นำพร้อมกับฝั่งพระเอกของเราในตอนนี้จากนั้นไม่รออะไรนานพ่อของแม่นางหนานกงก็ได้เริ่มทำศึกทันทีไม่ว่าจะเป็นคนของพระเอกของเราทำการต่อสู้กับคนของฝ่าย โดยที่มีผู้อาวุโสหัวเป็นผู้นำแต่จุดหลักการต่อสู้ในครั้งนี้นั้น ความแข็งแกร่งที่ถ่วงดุลว่าใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะก็คือพระเอกของเรากับผู้อาวุโสหัวทั้งสองพระเอกไม่รอช้าใช้พลังของเขาทำการสร้างค่ายกลขนาดใหญ่เพื่อทำการกักขังผู้อาวุโสหัวและพ่อของแม่นางหนานกงเอาไว้ที่อยู่ภายด้านใน แต่เมื่อผู้อาวุโสหัวเห็นเช่นนั้นพวกเขาก็ตะลึงเป็นอย่างมากที่พระเอกของเราสามารถใช้พลังได้ถึง 11 ชนิดพร้อมกัน จากนั้นไม่ทันใดผู้อาวุโสหัวก็ได้ใช้พลังกระบี่ของเขาที่จะต่อต้านค่ายกลและทำให้ค่ายกลพระเอกของเราที่สร้างขึ้นก่อนหน้านี้นั้นแตกสลายออกเป็นสิ่งเสี่ยงพระเอกของเราเห็นเช่นนั้นไม่รอช้าเช่นกันรีบงัดกระบี่ของเขาออกมา ซึ่งพลังกระบี่นั้นดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากและยังไม่ใช่แค่นั้น มันทำให้ตัวของผู้อาวุโสหัวเมื่อพบกระบี่พระเอกของเรายิ่งดีใจเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียว ว่าการเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ของข้านั้นจะไม่ขาดทุนเป็นอย่างมากข้าสามารถได้กระบี่ของเจ้าไปและไปมอบให้กับวังหกวิถี ผลงานของข้าจะมากกว่าการที่ทำลายสำนักของเจ้า เพราะว่ากระบี่นี้ดูเหมือนว่าเจ้าสำนักวังหกวิถีนั้นต้องการเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเขาสนใจกับกระบี่พระเอกของเรามากเกินไป พระเอกของเราก็ไม่ได้รอช้า รีบใช้พลังของเขาเรียกเจดีย์ออกมาขนาดใหญ่ และได้ถ่วงดุลลงไปหาผู้อาวุโสหัว ผู้อาวุโสหัวนั้นก็พยายามทนรับแต่ดูเหมือนว่าร่างกายของเขานั้นสามารถสะท้านสะเทือนถึงพลังที่พระเอกของเราได้กดทับลงมาเมื่อครู่จนทำให้ในตอนนี้นั้นพระเอกของเราตวัดมือเพียงเล็กน้อยเพียงเท่านั้น มันก็สามารถชักนำกระบี่ที่มีพลังความแข็งแกร่งและรวดเร็ว ยิ่งกว่าสายฟ้า มันก็ได้แล่นผ่านร่างกายของผู้อาวุโสหัว เมื่อแล่นผ่านไปแล้วร่างกายของผู้อาวุโสหัวนั้น ก็ได้แตกสลายออกเป็นสิ่งเสี่ยงจนไม่เหลือแม้แต่ขี้เถ้าพ่อของแม่นางกงอยู่เมื่อเห็นการต่อสู้ในครั้งนี้จบลงในสภาพเช่นนี้ก็รีบคิดที่จะหนีออกไปจากในที่แห่งนี้ทันที แต่ดูเหมือนว่าพระเอกของเราและคนของเขาได้ล้อมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย การเมื่อจนตรอกเช่นนี้นั้น จึงได้อ้อนวอนลูกสาวว่าให้ปล่อยชีวิตของข้าไปเถอะแต่ตัวของลูกสาวก็หาเห็นเช่นนั้นไม่ได้บอกไปว่าตัวของท่านนั้นหักหลังข้าและคิดจะฆ่าข้าท่านไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นพ่อของข้าการที่ตัวของข้าไม่ฆ่าท่านด้วยมือของข้าก็เป็นการปราณีมากแล้ว แม่นางกงยูกล่าวออกไปเช่นนั้นมันทำให้ตัวของพ่อของนางได้โกรธเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียว และได้ด่าสาปแช่งลูกสาวของตัวเองอีกด้วย และจากนั้นพระเอกของเราก็ได้สั่งให้คนนำตัวของพ่อของแม่นางกงนานไป ทูตทัวป่ากำลังสนุกกับสาวงามอยู่ แต่จู่ๆขณะนั้นได้มีคนอยู่ด้านนอกได้เรียกขึ้นมา ว่าในตอนนี้นั้นรองเจ้าสำนักเรียกพบตัวของท่านด่วน จากนั้นทูตทัวป่าก็ได้เข้าพบรองเจ้าสำนักเมื่อเห็นทูตทัวป่ามาถึงตัวเขาก็ได้กล่าวด้วยความโกรธเกรี้ยวว่าคนของข้าได้ไปจัดการกับสำนักศักดิ์สิทธิ์ห่วงฝูหรือก็คือสำนักพระเอกของเรา หรือว่าการต่อสู้ก่อนหน้านี้นั่นเองทำให้คนของข้าไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาได้สักคน รองเจ้าสำนักก็ได้บอกกับทูตทัวป่าอีกด้วย ว่าข้าอยากเปิดสงครามตรงๆกับมันไปเลย